อันนี้ดีดีนะจริงๆนวลแบบ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ไม่ได้ชอบเอาแต่ใจ
ของจุ่มตัวนี้
ถ้าใช่ก็จะให้ทั้งตัว
ตัว
ลาแต่บอกเลยไม่เคยคิดกลัว
โย่
ไหนมารวม
เอา
ลีลาดีพร้อมที่จะเปย์ให้กัน
มึงเอาไปเก็บเอาไม้ไปเก็บดิ
แต่ถึงผู้หญิงสายเปย์ที่พร้อมเพย์ทุกอย่างขอใครจริงจังมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ไอ้ผู้หญิงสายเปย์ที่ก็เทก็บ้าแต่เธอยังมีปัญหา
ตัว ของเธออยู่นี่นะ ฉันเขียนชื่อไว้กับคิว บอกมาเท่า
บอกมาเท่าไร ยายแหลมเมื่อตอนสา
นี่ลองเลย
วๆได้แค่เนี้ย
เอา
ลงไม่เป็นอ่ะ
ผิวขาวตาคมสมใจ
ดูสั่งของอุ้ยหลานฉันนำตุ๊กตามาให้บอกว่าติดไปบอกให้กินเดี๋ยว เดี๋ยวคุณบุ๋มมาไอ้ไปก็จะค่อยพาไปซักให้คุณ
แล้วเวลาพี่จุ๋มเดินไปพี่จุ๋ม
เออประกาศหาไม่เจอ
พี่จุ๋ม พี่จุ๋ม
เวลาไม่ได้ยินนี่เลยประกาศใส่ไมค์
อืม
พุทธ
พูดหัวเราะอยู่หลังบ้านเนาะ
โพสไม่ได้ยินเหรอ
รีบวิ่งเลย
พุทธ พุทธ แสนดี รักนะแสนดี
น้ำตาลอ่ะ
อุ้ยทำไมเสียงมันเป็นอย่างนั้นนะ
เป็ดตอบ
เอาตัว
เป็ด
โอ้ยของฉัน ตัวของเธอปะเนี่ย
ได้
ที่ไปเอาของยี่ตัวมาเหรอ
ไหน ใช่
อ่ะมีการจุบกันเกิดขึ้น
ฉันเอง อันนั้นไม่ใช่อันนี้ อันนั้นของเจ้าหญิง
รายการแกล้งจุบให้รู้ว่ารัก
เกลียดเลยสิ
อุ๊ย ทุกคน ที่นู่นมันมีตู้กดตุ๊กตาใหญ่นี่คิวบอกอ่ะ ขอพีทดีกว่า
เออไอ้นั่นไง ก็ที่พี่บุ๋มอันเดียวกับที่พี่บุ๋มแชร์มาให้หนูแหละ
พีทจะให้ไปไหมเนี่ย แล้วถ้ามันดีอะทำไงอะเราต้องลกขบวนไปพัทยากันเหรอเวลา
ยกเลิก ยกเลิก
ฮะ
มันจะละลายหมดแล้วนะ
เอาวางไว้ก่อนไม่เป็นไร มาไว้หลังบ้านเลย ขอบคุณนะ
เรียกเป็ดเร็ว
ช้างมา
เป็ด
ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นล่ะ
ดูเป็ดด้วยนะพูดนะ
เป็ดน้อย เสือไม่มีนะ
เออ
อดทนนะเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว จะได้ ใครเอาไม้มาให้วันนี้ คืนไหม
คืนเถอะ
ปิดก่อน
พี่จุ๋ม ปิดประตูนะ
เอาเป็ดมาขังนี่เออ
เอา
เปิดเด็ด
เปิดประตูให้เขา ช่างมาแล้ว ตัวดูดิของฉันเยอะมากจะไปไว้ไหนก่อนบ้านมันไม่มี
ก็บอกให้ขายก็ไม่ขาย
บ้ากองจุ่มอันเนี้ย
อ๋อ
กล่องจุ่ม
ดูคุณแมวส้ม นี่ขายเนี่ย
รอไงรอห้องเสร็จไง
นี่ไงของฉันก็มีเนี่ย
ก็ไปจุ่มให้หนูมาอันหนึ่ง
ดีนะคุณไม่ประโนบ้าของฉันเนี่ยตอนคุณเอามาขายเขตตัว
ไหน
คุณเอาไปขายใช่ไหม
ไม่ใช่
เมื่อคืนนี้เจอตัวหนึ่ง
ของใครอ่ะ
ของพี่ นี่ของพี่หมดเลย
มีคนละตัวไง
ไม่ใช่ของหนูมีขายด้วยเหรอ
ขายเมื่อคืนนี้
มี
ใครไม่รู้ของคนอื่นไม่ใช่ของหนูของหญิงมั้ง
ของเพราะว่าจะไปโนมาโนแล้วว่าของตัวเองเพราะว่าของฉันก็มีอันหนึ่ง ของเธอเหรอดีฉันแบบว่านี่ของฉันนะเนี่ย
อันนี้เล่นที่อันนั้น เซตพอยต์
ที่ไหน บ้าที่แจ๊สเนี่ย
ใช่เหรอเอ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 อ
เออ
แจก็ได้เยอะนะ
ลองเย็น
แจกก็ได้เยอะ
ตัวดูดิตระกูลแมวเนี้ย นี่ สดอยู่ <laughs> เอาให้คุณนี่ตัว
อ่ะพี่ผมกินโซจู no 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 อุ๊ย
ดูดิ เธอจะให้ขายไงเลือกแค่เลือกไว้ก็หลายตัวแล้วเนี่ย
โซจูลองให้หมาดู หรือมาหนุนดู
นะเอาโซจูให้หมาดีกว่า กัดกัน
ไอ้จางเมื่อวานเห็นมันกัดผ้าอยู่อะพี่จุ๋ม
รอ
มันเอาผ้าเข้ามาทำอย่างเงี้ย
อุ๊ย
ครับน้องรับการนาฬิกานะอ้วนกำลังแต่งให้พี่บุ๋มเป็น
บอกเป็นนี่หิมะตัวเนี้ย
โอ้ตัวไอตรงไหนเอ่ย
น้องไลน์ในไอจีเอ้ยน้องไลน์ใน TikTok ครับ
ฮะ
อ่าโอเคครับแค่นี้แหละน้องทำงาน
ทำงานดีๆนะแสนดี
ได้ยินเปล่า
เออบ๊ายบาย
ตัวดูดิน่ารักป่ะของฉัน
เออ
แสนดีน่ารักอะจีบได้ปะ
อย่าไปยุ่งกับเขานะให้เขาท่องโลกในจินตนาการเขาไปเถอะ
เราห่วงเหรอ
เห็นแสนดีน่ารักเงี้ยช็อตทีเจ็บมากเลยนะ
ที่ยังไม่กล้าไม่
ใช่เหรอ
เจ็บเจ็บ
ได้ช็อตแบบหมายถึงว่าบางนางเป็นคนแบบ บางทีพูดอะไรมา คนฟังมันแบบ ด่าปะเนี่ยอะไรเงี้ยไม่เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้ช็อตไม่มีกาลเทศะมันมันพูดอะไรมันใช้คำพูดไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออนางนาง เหมือนแบบ
มันพูดกับมึงว่าอะไรนะ มันช็อตมึงว่าอะไรนะ
จำไม่ได้ละอะไรวะ
อันนี้คุณให้มานี่ไงตัวแบบที่เธอแลกมา น้องขี้เดียว
เออ
พวกฉันก็มีคนละตัวคุณให้มา ซิวน้องหญิง
อือหือ
ทรงพระนอน
ทรงพระสบายเกินละ
ไฟมันจะดูดเอาเนาะ ที่มีตั้งเยอะนอนทับสายไฟ
เขาสบายไงเหมือน
พี่ตัวขอขึ้นคิวไปนึงแล้วเดี๋ยวหนูเสร็จแล้ว
เอาเดี๋ยวเก็บอันนี้ให้ก่อนเอาอีเมลเข้าไปก่อน อาเจ
หรือว่าเราควรจะเก็บเข้าไปก่อนมันถึงจะขึ้นคิ้วได้ เดี๋ยวก็หางคิ้วชี้เปล่า
เสือน่ารักปะ
มาเก็บก่อนนะเฮ้ยน่ารักพี่จุ๋ม
คุณเข้ามาขายเมื่อคืนนี้
แม่ขอลงก่อนได้ไหมหนูคุยธุระ ทุกคน หนูขอลงไปทำธุระก่อนนะ
เดือนมกรามีงานยัง
พอดีไป อ่าน่าจะตุลาแล้วค่ะตอนนี้ ทำไมจะชวนไปนู่นใช่ไหมไป
ไม่ฉันอาจจะไปจีนกันนะ
ไปเอาแล้วไม่เห็นชวนเลยเสียใจ
อาจจะ
ไปเมื่อไหร่ตัวเดี๋ยวโดนรองพื้นกูอีก
ปิดสิปิด
ไหนเอ่ย
อุ๊ย
อุ้ยสวยมากผิวพรรณออร่ามากดูดิ
ทุกคนเดี๋ยวไปดูใน ไอ จี นะ Total Look
พร้อมจะเข้าโบสถ์แล้ว
พี่บุ๋ม
อุ้ย
เจอกันนะคะเราซูมนะ
พี่บุ๋ม
ไปดูใน ไอ จี นะ Total Look นะเจอกันนะคะสวัสดีครับ
พี่บุ๋มออร่าพร้อมเข้าโบสถ์แล้ว
อุ้ยได้แต่งงานอีกรอบแล้ว